ดีครับคาร์ไบโปรดักต์รีวิวอีกคันนะครับ อันนี้เป็น Ford Ranger X Gen นะครับ ปี 2023เนี่ยสวยๆเลยนะครับ คันนี้ยังป้ายแดงนะฮะ น่าจะถูกหวยเลขสวยนะครับ อันนี้เข้ามาที่ร้านคาร์ไบเราเนี่ยนะครับ ก็ทำครบชุดเลย มีหุ้มเบาะ มีเบาะแคป แล้วก็ปูพื้น นะครับ อันนี้โทนสีดำได้ทองนะครับ อย่างนี้ฮะ ของเราเป็นเบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ ข้างในมีโครงเหล็กอยู่ข้างในสำหรับรถฟอร์ดรุ่นนี้นะครับก็จะต้องมีการเจาะยึดนะฮะใส่น็อตเบอร์ 10ล็อกนะครับ ซ้ายขวาด้านข้างด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะล็อกโครงเหล็กของตัวฟองน้ำฉีดของเบาะแคปตัวนี้นะครับ ฟองน้ำฉีดคือฟองน้ำที่ขึ้นโมมาใหม่นะครับ ไม่ใช่ฟองน้ำอัด ไม่ใช่ฟองน้ำที่ปะนะฮะฟองน้ำฉีดนะครับเราฉีดสำหรับรถฟอร์ดโดยเฉพาะนะฮะแล้วก็เราก็ต้องมีการเจาะยึดนะครับเราจะยึดน็อตข้างล่างนะฮะไว้ 2 ตัวเพื่อความแข็งแรงนะฮะตัวด้านนี้นะครับก็เป็นฟองน้ำฉีดเราแยกเป็น 2 ส่วนนะครับ แล้วก็ใส่บานพับ เพื่อที่จะเปิดจากหน้ามาหลังนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเปิดให้ดูนะครับ วิธีการเปิดเอาเครื่องมือแบบนี้นะครับ คืออย่างนี้กดไปถึงข้างหลังแล้วก็เปิดเอาเครื่องมือนี่เปิดอย่างนี้นะครับ เปิดได้หมดตลอดนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ล็อกกลับคืนอย่างเดิม นะตัดปัญหาเรื่องเบรกแล้วลนนะครับ ขึ้นไปนั่งนะฮะเดี๋ยวจะให้ลองขึ้นไปนั่งดูนะครับ นั่งเวลาเราออกแบบมานะครับ เพื่อให้ตรงนี้รับใต้ขานะครับ ความกว้างของตัวนี้นะฮะขึ้นอยู่กับคนขนาดของคนนั่ง แล้วก็การสไลด์ไปข้างหน้านะครับ ถ้านั่งฝั่งโน้นถ้าคนขับตัวยาวนะครับก็เขาก็ต้องถอยมาเยอะ เบาะแคปเป็นที่เก็บของนะครับ ไม่ได้เป็นที่นั่ง ฉะนั้นเราทำเบาะแคปเพื่อจะให้นั่งสบายๆนะฮะการสบายนี่ต้องเทียบกับของเดิมก่อนติดกับหลังติดนะครับ จะเอารถแคปไปเทียบกับรถ4ประตูก็คงไม่ใช่นะครับ นี่คือเบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูป ข้างหน้าเราทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิม อันนี้สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้ครับ เราใช้หนังหนา1 มิลเต็มประกอบฟองน้ำ5 มิล และลามิเนตด้วยผ้า T-cord ลามิเนตผ้า T-cord คืออย่างนี้ครับ คือการใช้ความร้อนแล้วรีดลงไปนะฮะจะเป็นโรงงานนะครับ รีดลงไปเลย ไม่ใช่มาทากาวปะลงไปไม่ใช่นะครับ แล้วก็รับแรงซับด้วยผ้า T-cord นะครับ ถ้าเป็นผ้าเนี่ยนะฮะรับทั้งหมด 3 ชั้นเนี่ยจะทำให้มีความคงทนนะครับ เรารับประกันปีแตกการเย็บให้ 3 ปี รับประกันปีแตกนะครับ ไม่ใช่รับประกันไม่ขาดนะครับ ฮะปีแตกการเย็บเนี่ยฮะทำไมเรากล้ารับประกันเพราะเราใช้ด้ายเย็บเนี่ยนะฮะเป็นด้ายไนล่อนอย่างดีนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องว่าปีแตกเลยนะครับ มาพร้อมกับปูพื้น นะฮะไม่ว่าจะเรียก 5D 6D 7D ก็แล้วแต่แต่ของเราอ่ะเป็นหนัง PVC เกรดเดียวกับตัวเบาะนี่นะครับเป็นหนังเกรดเดียวกัน ไม่ใช่หนัง PU นะครับของเราเป็นหนัง PVC ที่เกรดเดียวกับตัวทำเบาะฉะนั้นการคงทนนะไม่ต้องห่วงนะฮะสเปคเดียวกับตัวเบาะรถยนต์ใช้ได้กันหลายปีนะครับนี่แล้วก็การตัดเย็บก็แล้วแต่ว่าเป็นแบบไหนนะฮะของเราก็ทำกระเป๋าสองข้างนะฮะหนังก็เป็นตัวหนารวมแล้ว13 มิลนะฮะใช้กันยาวๆชอบสีไหนมาที่ร้านนะครับมาเลือกสีแล้วก็รอรับกันได้เลยนะครับเราใช้เวลาผิด 3-4 ชั่วโมงนะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็ร้านเราอยู่ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9นี่ครับเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับเราอยู่ที่นี่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0917099960 0917099960 นะครับเราเป็นทั้ง ID Line ด้วย เราขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโอสำหรับรถ Ford สวยๆ คันนี้นะครับปีนี้ 2023 นะครับนะฮะโฉมใหม่ล่าสุด ขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ